5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
หมอก็โทรมาว่าอาการน้องเหนื่อยมาก ต้องใส่ท่อนะคะ
คุณแม่ตกใจไหมอะ
แม่พูดไม่ออกเลย พยาบาลนะคะเขาบอกว่าปอดของน้องไม่ค่อยดี หายใจเองไม่ได้ ต้องช่วยหายใจ คุยเชอรี่ว่าตัดสินใจให้ใส่ไปก็เลยให้ใส่ไป
ต้องทำตามที่เขาหมอแนะนำนะ
จ้ะ หมอเขาก็ทำแบบนั้น
อ่า ก็เลยต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
วันที่15หมอก็เรียกไปคุย ว่าคุณรู้ไหมว่าลูกคุณเป็นอะไร หมอบอกว่าปอดของลูกคุณน่ะ ไม่มีแล้ว
แปลว่าอะไรคะแม่ไม่มีแล้ว
ไม่มีคือไม่มีปอดในที่จะทำงานแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ
ไว้ทำงาน คือ ต้องใช้ อุปกรณ์ช่วยหายใจเท่านั้นอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ วันที่16ตอนเช้า
อืม
ประมาณ6 โมง
ค่ะ
พยาบาลก็โทรมาบอกว่าคนไข้อ่ะเริ่ม อ่อนแรง หายใจอ่อนลง ก็คือเข้าไปหมอเขาก็ให้เข้าไปได้ แต่เขาก็คง พูดไม่ได้อะคือเขาก็ไม่ได้ยินไงก็เขียน คือให้พยาบาลเขียนว่าเขาน่ะอยากกอดแม่
อ๋อ
น้องก็ไปประมาณเที่ยงอะค่ะ
อืม คิดถึงไหมเนาะ
<laughs> คิดถึงทุกวัน
อืมเสียใจด้วยนะแม่
ค่ะ
ก็ตอนนี้กลายเป็นว่าต้องเป็นพี่เชอรี่ใช่ไหมคะที่ดูแล
ค่ะ ค่ะ
เหมือนจะต้องกลายมาเป็นผู้นำครอบครัวแทน
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะให้แม่นุชเนาะพาเดินดูรอบๆบ้านหน่อยทั้งปัจจัยภายนอกด้วยนะคะที่อาจจะส่งผลแล้วก็เดี๋ยวดูภายในตัวบ้านตี่ลี่ด้วยนะคะไปค่ะ
ค่ะ
เอาละครับ เราก็ได้ฟังเรื่องราวของคุณนุชกันแล้ว ช่วงหน้าเราตามไปดูบ้านกันครับ ว่าเป็นเพราะอะไรที่ทำให้ครอบครัวของคุณนุชต้องมาเจอกับปัญหาเหล่านี้
ตอนนี้เรามาดูแต่ละจุดกันดีกว่าครับว่าที่การแก้ตามนะครับหรือเป็นข้อสงสัยว่าวิธีการแก้ยังไงนะครับจุดแรกเลยประตูเป็นบานผลักเข้าเป็นผลดีอยู่แล้วนะครับเปลี่ยนจากประตูที่เข้าโซนหลังบ้านไปเข้าโซนหน้าบ้านนะครับก็เป็นประตูบานผลักเข้าอันนั้นถือว่าโอเคการที่มีตู้มาขวางนะครับจริงๆแล้วถามว่าได้ไหมก็ยังให้ได้นะครับแล้วถัดมาเรามาดูตรงระดับพื้นยกสูงนะครับพื้นยกสูงที่เป็นตำแหน่งของห้องนอนของลูกชายเก่านะครับตัวนั้นมีผลไหมไม่มีผลครับคุณจะขยับบันไดจากข้างหน้ามาข้างหลังก็ไม่มีผลจุดต่อมาเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านเองนะครับซึ่งไปนอนอยู่โซนหลังบ้านแล้วก็หันหัวนอนไปทางเดียวกันก็ระวังเส้นเลือดในสมองเหมือนกันนะครับแล้วก็ฝ้าเอียงนะครับจะมีการเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดหรือเส้นประสาทกระดูกทับเส้นนะครับเพราะว่าตัวฝ้าเนี่ยหน้าสัมผัสมันเอียงถ้าเป็นไปได้นะครับทำฝ้าให้เท่ากันหรือไม่ก็กางมุ้งนอนได้ครับ จุดต่อมาที่เรามาเห็นก็คือห้องน้ำนะครับที่กำลังสงสัยว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำในหรือห้องน้ำนอกจริงๆคือห้องน้ำภายในตัวบ้านแล้วครับเพราะคุณยึดประตูสุดท้ายเนี่ยคือประตูรั้วและยกธรณีสูงขึ้นมาแล้วอันนี้คือห้องน้ำที่อยู่ภายในตัวบ้านโดยตรงนะครับอยู่ภายในตัวบ้านโดยตรงแต่ห้องน้ำคุณหันไปหลังบ้านธุรกิจก็อย่างที่บอกว่าทำมาได้แต่เก็บเงินไม่ได้แล้วก็ประเด็นของห้องน้ำนะครับคือตอนนี้ห้องน้ำแทนที่จะต่ำลงกลับกลายเป็นห้องน้ำพื้นยกสูงขึ้นอันนี้จะเกิดหนี้ศูนย์นะครับเก็บทรัพย์ไม่ได้ส่งของไปแล้วส่งสินค้าไปแล้วก็อาจจะเก็บเงินกับลูกค้าไม่ได้อันนี้คือโจทย์หลักเลยนะครับแนะนำให้ทำพื้นห้องน้ำให้ต่ำลงและเปิดประตูห้องน้ำให้หันข้างให้ได้จุดต่อมานะครับเห็นว่ามีการคิดนะครับว่าคุณสามีอยากจะเปลี่ยนหน้าบ้านนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าคุณเปลี่ยนหน้าบ้านไปเข้าทางหลังบ้านเนี่ยห้องน้ำจะอยู่หน้าบ้านทันทีเลยอันนี้ถือว่าผิดพลาดมากนะครับไม่แนะนำให้เปลี่ยนหน้าบ้านครับให้ใช้หน้าบ้านทางเดิมอย่าใช้ความสะดวกสบายว่าจอดรถแล้วเดินเข้าหลังบ้านได้เลยผมแนะนำว่าจอดรถแล้วให้เดินเข้าทางหน้าบ้านทางหลักจะดีกว่าถ้าเราดูจากบ้านทั้งหมดเลย ลักษณะโครงสร้างของบ้านตัวนี้ก็คือจะเป็นบ้านเว้าบ้านแหว่งนะครับบ้านเว้าในโซนหลังบ้านซึ่งเป็นตำแหน่งของมังกรนะครับหันหน้าเข้าอยู่ซ้ายมือ นะครับตำแหน่งนั้นคือบ้านเว้าของตำแหน่งผู้ชายทำให้ผู้ชายมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าผู้หญิงนะครับแล้วก็เกิดเรื่องราวขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ลักษณะของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าห้องนอนต้องเป็นห้องที่มิดชิด นะครับต้องเป็นห้องหรือไม่ก็ถ้าไม่เป็นห้องก็ต้องกางมุ้งนอนแต่การใช้ม่านคุมเนี่ยถามว่าแก้ได้ไหมแก้ได้ครับแต่ว่ามันเป็นพื้นที่โล่งการคุมม่าน การกั้นม่านบางทีวันดีคืนดีวันไหนคุณไม่ขึงม่านไม่ได้ดึงม่านแสดงว่าคุณกำลังนอนอยู่ในพื้นที่โล่งกลางลานเลยอันนั้นถือว่าปัญหาสุขภาพจะเกิดขึ้นโดยตรงนะครับแล้วก็ปัญหาของสุขภาพที่เกิดขึ้นตอนนี้ของสามีคุณนุชนะครับ เราจะเห็นว่าตำแหน่งที่นอนตอนนี้หันศีรษะไปทางหม้อแปลงไฟทั้งหมดเลยนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดในสมองเกี่ยวกับเส้นเลือดตีบได้นะครับเพราะว่ากระแสความร้อนตอนนั้นอยู่ที่สมองเราแต่จะไม่ได้เกิดขึ้นกับสามีคนเดียวจะเกิดขึ้นกับทุกคนที่นอนในห้องนี้นะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้ส่งผลให้ผู้ชายเกิดขึ้นก่อนเพราะว่าเกิดบ้านวาวบ้านแหว่งในทางตำแหน่งของมังกรก็เลยจะเกิดขึ้นทางผู้ชายก่อนเป็นอันดับแรกครับก็นี่คือเรื่องราวของบ้านหลังนี้นะครับของคุณนุชนะครับอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับโรคที่มันเกิดขึ้นนะครับก็ค่อยๆแก้ในสิ่งที่มันผิดไปแล้วก็จะทำให้เรื่องสุขภาพของเราดีขึ้นวันนี้อาจารย์ขอมอบกระจกน้ำเต้าไว้ให้นะครับเพื่อว่าเป็นการป้องกันที่ภายนอกบ้านที่มีเสาไฟฟ้ามีหม้อแปลงไฟแรงสูงอยู่อันนี้ไปติดด้านข้างบ้านได้เลยนะครับตรงหันไปทางทิศที่มีหม้อแปลงไฟอยู่อันนี้จะช่วยแก้บรรเทาให้ ตัวหม้อแปลงไฟเนี่ยลดความรุนแรงลงที่จะส่งผลต่อสุขภาพเราเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอแจ้งข่าวช่องทางการติดตามอาจารย์ธนวันต์และตี่ลี่ฮวงจุ้ยให้ได้ทราบ นับจากนี้ทุกท่านสามารถติดตามสาระความรู้ดีๆ ของศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ย โดยอาจารย์ธนวันต์ในเพจใหม่ โดยกดติดตามได้ที่ Facebook ตี่ลี่ฮวงจุ้ย by ธนวันต์